สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องข้าวหอมลั๊นลาจะพามาดูข้าวหอมกินข้าวนอกบ้านนะคะ
โอ้โหนอกบ้านวันนี้เมนูอะไรเอ่ย
เขายังเขาเจ้าเขาสวย
เมนูปิ้งย่าง
โอ้ปิ้งย่างได้อะไรมาย่างบ้างเนี่ย
ลูกชิ้นกล้วย
ลูกชิ้นปิ้งกล้วยวันนี้กินข้าวนอกบ้านกินข้าว ข้างเตาเลยทีเดียว โอ้เดี๋ยวถ่านกำลังจะติด
น้ำจิ้มตก
อ๋อมีเมนูอะไรอีก
มีพรุ่งนี้ค่ะ
มีแกงปลา
แกงหอย
แกงหอยอีก
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง
แล้วก็เนื้อย่าง
อย่าใช้นิ้วอย่างนี้ใช้นิ้วอย่างนี้ เอาใหม่
<laughs> เป็นไงมีใครบ้าง
ใช้นิ้วชี้
<coughs> วันนี้
ทวด
มีทวดทวดอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอ้ทวดอุ่นเลยอยู่ข้างเตา มีใครอีก
ปลาบุด
ตาบูดเป็นไงตาบูด
อุ้ย
โหกินใหญ่เลยนี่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 มีเมนูข้าวก่ำด้วยนี่ ข้าวหอมชอบกินอะไร
ชอบกินลูกชิ้นชีส
ไหนไหนไหนเอามาโชว์หน่อยสิ โอ้ฮอทดอกชีสนี่นะ สุกหรือยัง
ยังเลย
สุกแล้วละน่ะมันตึงๆแล้วอ่ะ
ยัง
ไหนไหนแกะชีสให้ดูหน่อยมันน่าอร่อยไหม
แกะอันไหน
บีออกดูสิ อันนี้ชีสอย่างดีชีสอร่อย
สุกแล้ว
นี่ขาวๆนี่
มีชีสอย่างอร่อยเลยย่างแล้วก็กินร้อนๆข้างเตานี่ วันนี้กินข้าวแต่เช้าเนาะ
ค่ะ
กินเสร็จแล้วไปไหน
โรงเรียน
ไปโรงเรียนโอเคค่ะ
กินแล้วก็จะไปรดน้ำผักยายทวด
เดี๋ยววันไหน นี่ไอ้ทวดก็มีงานทำกินเสร็จแต่เช้า
ยายทวดจะไปรดน้ำผัก
เดี๋ยววันไหนมีเมนูเด็ดๆเอามาฝากด้วยนะคะข้าวหอมลั๊นลา
ค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้นะคะเจอกันที่ไหน